ที่ศูนย์การเรียนรู้และสวนสาธารณะเทศบาลเมืองท่าโขลง ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายดอน สมิตเกตริน ปลัดจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธี กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือวันมหิดล 24 กันยายน 2565 โดยมีนายนิติชัย วิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง ผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอคลองหลวง พร้อมด้วยนายธงชัย อัครธรรมบดี ปลัดอำเภอกลุ่มงานบริหารงานปกครอง ว่าที่ร้อยตรีพิชยะ เพียราช ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นายปวิณวัฒน์ ปารมีศรี ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นายสุเทพ วงษ์แจ้ง นายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าโขลง เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอคลองหลวง สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอคลองหลวงที่ 2 และจิตอาสาภาคประชาชนกว่า 200 คน ได้ร่วมกันเตรียมกระสอบทราย เพื่อนำไปทำแนวคันกั้นน้ำ แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร ในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่ง ตำบลคลองสอง และร่วมกันปลูกต้นไม้ พัฒนาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในบริเวณศูนย์การเรียนรู้และสวนสาธารณะเทศบาลเมืองท่าโขลง ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
ทำดีไม่หวั่นไหวไม่ท้อใจไม่รอรี ด้วยความรักความภักดีสามัคคีทั่วไทย รวมพลังจิตอาสาพระราชทาน เชื่อมใจประสานหนึ่งเดียวพร้อมให้ รอยยิ้มความสุขยังมีขอทำดีไม่หวังใด เพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์ พวกเราจิตอาสาพระราชทาน จากองค์ภูบาลปิ่นเมืองเบื้องบน สร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมรวมน้ำใจเพื่อชุมชน พร้อมเพรียงพร้อมอุทิศตนทำความดีด้วยหัวใจ